วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน จัดกิจกรรม วันแรงงานแห่งชาติจังหวัดศรีสะเกษ ประจำปี 2567 ณ โดมวรรณกลาง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างความสามัคคี และความสัมพันธ์อันดี สร้างความร่วมมือร่วมใจ ระหว่างนายจ้าง ลูกจ้าง องค์กรนายจ้าง องค์กรลูกจ้าง รัฐวิสาหกิจ หน่วยงานราชการ และประชาชนทั่วไป โดยมีกิจกรรมในงาน ประกอบด้วย การเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 การเดินริ้วขบวน การแข่งกีฬาฟุตซอล การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน ได้แก่ ชักเขย่อ วิ่งห้าขา กรอกน้ำใส่ขวด ตีกอล์ฟมหาสนุก การจัดบูธนิทรรศการ การจับสลากของรางวัล และการรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน การจัดงานในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนอย่างดี จากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษ เทศบาลเมืองศรีสะเกษ วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน หน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรนายจ้าง องค์กรลูกจ้าง สถานประกอบกิจการ และประชาชนในจังหวัดศรีสะเกษ ผู้เข้าร่วมงานจำนวน 700 คน โดยมีนายอนุพงษ์ สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธี